สวัสดีครับ ผมตั้ม TAMIYA ออโต้ช็อปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ในการเลี้ยวนะครับอ่าพี่ตั้มเลี้ยวยังไงครับผมนะครับ อย่างนี้ครับ มีอ่ามีเพื่อนๆถามว่ามือใหม่เลี้ยวไม่เคยพ้นสักทีนะครับ ก็ทำตามที่พี่ตั้มบอกไว้นะนะครับ ดูกระจกมองข้างเนี่ยนะครับ แล้วทำไมมันก็ยังเลี้ยวไม่พ้นสักทีมันมีปัญหาอะไรนะครับอ่ะทีนี้นะครับ พอนักเรียนถามเข้ามาปุ๊บอยากรู้จริง ๆ ว่าเป็นยังไงนะครับ พอผมให้นักเรียนทำให้ดู ผมนี่ร้องอ๋อเลยนะครับอ่ะวิธีการเป็นยังไง เขาทำพลาดตรงไหนนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมนะครับสำหรับการเลี้ยวออกจากซอยนะครับเลี้ยวออกจากประตูบ้านนะครับเลี้ยวเลี้ยวออกจากเสานะครับเลี้ยวออกจากซองนะครับ เพื่อนๆมีปัญหาถามมาเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ ผมได้รู้แล้วครับว่าปัญหาส่วนใหญ่เกิดมาเพราะอะไรนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ถ้ามือเก่าๆแล้วนะครับ เป็นแล้วนะครับ อันนี้คือแบบ easy มากนะครับ แต่มือใหม่นะครับ ทุกคนครับ เป็นกันเกือบทุกคนครับ วันนี้ผมรู้แล้วครับสาเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่นะครับ ที่มือใหม่หัดขับนะครับเลี้ยวไม่พ้นกำแพงนะครับเลี้ยวแล้วไปชิดกำแพงนะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือว่ายังไม่รู้ step ในการเลี้ยวนะครับ เวลาผมนะครับ เวลาผมบอกให้เพื่อนๆเลี้ยวนะครับ ให้กระจกมองข้างนะครับ เลยกำแพง เลยเสา เลยฟุตบาทนะครับไปนะครับอ่าพอไปจ่อๆปากซอยนะครับอ่ารถติดอยู่นะนะครับ ก็ไปจ่อๆปากซอยปุ๊บนะครับอ่าไปจ่อๆกำแพงนะครับอ่ารอรถไหลไปนะครับ พอถึงจังหวะที่เราจะออกปุ๊บพอไปปุ๊บอ่าครูดกำแพงซะงั้นนะครับ อย่างนี้ครับนะครับ เพื่อนๆนะครับ มือใหม่เป็นกันเกือบทุกคนนะครับ เท่าที่ผมสังเกตมานะครับ เท่าที่ผมสอนมานะนะครับ ก็คือว่า เวลาเพื่อนๆนะครับ ไปจ่อออกปากซอยจ่อออก ประตูนะครับ อะไรก็แล้วแต่นะครับ พอเพื่อนๆไปจ่อปุ๊บอ่า step แรกนะครับ ดูกระจกมองข้างครับ ว่ากระจกมองข้างเลยส่วน นั้นไปหรือเปล่านะครับ อย่างเช่นกำแพงเสาฟุตบาทนะครับ step ที่สองนะครับ ที่เพื่อนๆจำสับสนกันนะครับ แล้วทำให้เลี้ยวไม่พ้นนะครับ นั่นก็คือว่า พอนะครับเพื่อนๆจดเลยนะนะครับ จดเลยนะครับ ก็คือพอกระจกมองข้างนะครับ พ้นฟุตบาท พ้นเสาพ้นกำแพงไปเรียบร้อยนะครับ เราจ่อๆอยู่นะนะครับ ทีนี้นะครับ step ที่สองนะครับ นั่นก็คือ เราปล่อยเท้าออกจากเบรกครับนะครับ อันนี้ข้อสองนะนะครับ การปล่อยเท้าออกจากเบรกนะครับ จะทำให้รถเลื่อนไปด้านหน้านะครับ พอเลื่อนไปด้านหน้าเสร็จแล้วนะครับ เราค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ ฝากเพื่อนๆไว้เลยนะครับ อย่าจำสับสนกันครับผมนะนะครับอ่าเอาใหม่นะครับ เดี๋ยวผมทวนนะครับ ก็คือว่านะครับ เวลาเราเลี้ยวนะครับ ออกจากซอยนะครับ เลี้ยวออกจากประตู เลี้ยวออกจาก จุดจอดรถนะครับ ทุกครั้งนะครับ เพื่อนๆเพื่อนๆจะหักพวงมาลัยไปเลยนะครับอ่าหักพวงมาลัยปุ๊บเท้าอยู่ที่เบรกนะครับ หักพวงมาลัยไปปุ๊บ ล้อมันไปแล้วครับ ทีนี้ล้อมันไปแล้วนะครับ เพื่อนก็ เท้าปล่อยเท้าออกจากเบรกปุ๊บนะครับพอปล่อยเท้าออกจากเบรกเสร็จปุ๊บรถมันรถมันเฉไปแล้วครับพอเพื่อนรถเคลื่อนไปปุ๊บนะครับรถมันเฉไปแล้วนะครับล้อล้ออ่าล้อมันเฉไปแล้วนะนะครับพออันนี้คือคือกำแพงนะครับพอรถเฉไปแล้วนะครับพอเพื่อนๆนะครับปล่อยเท้าจากเบรกคือรถมันไปวิ่งเข้าหากำแพงนะครับ มันก็จะวิ่งเข้าหากำแพงเลยนะครับ อันนี้นะครับฝากเพื่อนๆไว้นะครับว่าอย่าเด็ดขาดนะครับให้เพื่อนๆนะครับ ขับตรงออกไปก่อนครับนะครับขับตรงออกไปก่อนนะครับ นะครับขับตรงออกไปก่อนนะครับให้กระจกมองข้างเลยเสาเลยกำแพงเลยฟุตบาทแล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับไม่ใช่หักพวงมาลัยก่อนนะเพื่อนๆอย่าจำสับสนกันนะครับอ่ะนะครับ อ่าเดี๋ยวผมทวนนะนะครับผมทวนนะปากกาเอามาจดเลยนะครับเอาปากกามาจดเลยนะครับ <laughs> นะครับอ่ะขับรถมาปุ๊บจอดอยู่ตรงแยกนะครับนะครับจอดอยู่ตรงปากซอยจอดอยู่ตรงหน้าบ้านนะครับอ่านะครับพอจอดเสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ปล่อยรถไหลก่อนนะครับทำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนนะข้างล่างคืออะไรพี่ตั้มทำจากข้างล่างก็คือใช้เท้านะครับใช้เท้านะครับเท้าแล้วก็ค่อยมาพวงมาลัยนะนะครับอ่าทำจากข้างล่างขึ้นมาข้างบนก่อนนะครับ ปุ๊บมาปั๊บนะครับจับพวงมาลัยปุ๊บมองกระจกมองข้างอ่าพ้นนะครับพอพ้นเสร็จแล้วนะครับ ยกเท้าออกจากเบรกให้รถไหลไปด้านหน้านะครับ ให้กระจกมองข้างเลยฟุตบาทเลยเสาเลยกำแพงนะครับแล้วค่อยหักพวงมาลัยครับนะครับ นะครับมันก็จะทำให้เพื่อนๆนะครับขับพ้นกำแพงขับพ้นเสาขับพ้นถนนออกไปได้นะครับเลี้ยวแล้วรถก็จะไม่ครูดนะครับอันนี้เพื่อนๆจดไว้เลยนะนะครับ ให้รถไหลไปก่อนแล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับ อันนี้อันนี้จะหมายถึงว่ามันจะเป็นทางแบบทางแบบตัวทีนะนะครับทางแบบตัวทีนะครับเราวิ่งมาปุ๊บนะครับแล้วทางมันหักศอกนะครับ สำหรับวิธีนี้นะนะครับจะเป็นทางหักศอกนะไม่ใช่ทางโค้งนะนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆต้องจำนะครับ อ่าไม่ใช่ทางโค้งถ้าทางโค้งก็คือเราก็เอาพวงมาลัยตามทางไปเลยนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นทางตัวทีนะครับตัวทียังไงพี่ตั้มนะครับก็คือทางหักศอกอาจจะเป็นทางสามแยกทางสี่แยกนะครับประตูหน้าบ้านนะครับเราออกเราออกจากหน้าบ้านมานะครับมีกำแพงสองข้างอยู่นะครับเราขับรถออกมานะครับเราจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับอันนี้คือตัวทีนะนะครับหรือทางสี่แยกนะครับทางสี่แยกตามหมู่บ้านนะครับในหมู่บ้านตามหมู่บ้านนะครับ เราขับไปปุ๊บนะครับเราจอดมีเด็กๆวิ่งเล่นอยู่นะครับอ่าเราก็รอนะครับอาจจะมีเสามีกำแพงมี กระถางมีอะไรก็แล้วแต่นะครับเราต้องให้รถเคลื่อนที่ไปก่อนแล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับอันนี้จะอันนี้จะใช้เฉพาะ แยกที่เป็นแยกหักศอกนะนะครับตามซอยต่างๆที่เป็นหักศอกนะครับตามซอยต่างๆที่เป็นทางหักศอกแบบคมๆนะนะครับทางหักศอกนะครับ อาจถ้าเป็นทางโค้งอาจจะเป็นทางโค้งเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ใช่โค้งใหญ่ๆโค้งกว้างๆนะครับ อาจจะเป็นพวกทางหักศอกพวกอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อนๆก็ระวังตรงจุดนี้นะครับใช้วิธีที่ผมแจ้งนะครับไม่งั้นนะครับรถเพื่อนๆอาจจะครูดอาจจะชนนะครับมีเพื่อนๆหลายคนนะครับถ่ายรูปมาเนี่ยโหผมนี่ปวดใจจริงๆครับนะครับ ผมก็บอกเขาก็บอกว่านะ พี่ตั้มคะหนูก็ทำตามที่พี่ตั้มบอกเลยนะนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ปุ๊บ อ่ะมาปุ๊บพอผมพอ มาเรียนปั๊บอ้าวไหนลองทำให้ดูซิปุ๊บอ่าผมนี่แบบร้องเจี๊ยกเลยนะครับ บอกให้เบรกแทบไม่ทันนะครับนะครับนะครับ เดี๋ยวผมสรุปอีกทีนึงนะครับ สั้นๆนะครับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ก็คือนะครับ เราวิ่งเข้ามาจอดปุ๊บนะครับ ตามแยกนะครับ พอจอดเสร็จมองกระจกมองข้างนะครับ มองกระจกมองข้างเสร็จแล้วนะครับ เราปล่อยรถไหลครับ พอปล่อยรถไหล <coughs> พอปล่อยรถไหลเสร็จแล้วมองกระจกมองข้าง เลยเสาเลยกำแพงเลยฟุตบาทนะครับ เลยกระถางนะครับ เลยพุ่มไม้นะครับ แล้วก็หักพวงมาลัยไปครับนะครับ ให้รถไหลก่อนทุกครั้งนะครับ ถ้าเป็นแยกนะครับ ถ้าเป็นแยกพวกหักมุมนะ เก้าสิบ องศานะครับนะครับ ให้รถไหลเลยไปก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยหักพวงมาลัยนะครับ เพื่อนๆจำไว้นะ ฝากเพื่อนๆไว้นะครับ เพื่อนๆนี้ตกม้าตายหลายคนเลยนะนะครับ มาปุ๊บนี่ ข้างๆนี่แถเข้ากำแพงแถเข้าเสาเลยนะนะครับ ก็ฝากไว้เพื่อนๆไว้เป็นแนวทางนะครับ พี่ตั้มครับทำไมเราต้องเลื่อนรถไปก่อนแล้วค่อยหมุนพวงมาลัยนะครับ นะครับเดี๋ยวมันจะไม่วงกว้างเหรอนะครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆครับนะครับ เอาตาม step นี้ไปก่อนสำหรับมือใหม่นะนะครับ ก็คือถ้าเป็นแยกนะครับ แยกหักมุม เก้าสิบ องศานะครับปึ๊บปึ๊บนะครับ เราขับรถมาปุ๊บเราจอดนะครับ อ่ารอให้รถเคลียร์เรียบร้อยปุ๊บพอไปปุ๊บเราหักนะครับ เราหักเลยเนี่ยนะครับ มันก็จะไปชนข้างๆนะครับรถพอรถพอเราหักพวงมาลัยเนี่ยล้อมันเฉไปแล้วนะครับ มันเตรียมที่จะมันไม่ได้ตรงไปนะมันเฉออกด้านข้าง พอเฉออกด้านข้างเนี่ยนะครับ มันวิ่งเข้าไปหาขอบประตูขอบเสานะครับ ขอบกระถางเลยนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับ เจอแยกหักศอก เก้าสิบ องศาอย่างนี้นะครับ เดินหน้าไปก่อนครับนะครับ เดินหน้าไปแล้วดูกระจกมองข้างนะครับ พอกระจกมองข้างพ้นปุ๊บแล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับ หมุนปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเลยนะครับ แล้วก็ไปช้าๆนะครับ พอพ้นปุ๊บนะครับ ดูกระจกมองข้างว่าด้านข้างรถเรานะครับ กับเสาเนี่ยมันเบียดกันไหมนะครับ ถ้าเบียดปุ๊บอ่ะไม่ถอยใหม่นะครับ ไม่เป็นไรครับ เรามือใหม่เราเรายังไม่ถนัดเรายังไม่เซียนไม่มีใครว่าครับนะครับ เราดูใหม่ปุ๊บพอพ้นปุ๊บอ่ะเราก็ไปได้นะครับ พอพ้นปุ๊บเราจะรู้ว่าอ๋อระยะขนาดนี้เราพ้นนะระยะขนาดนี้เราพ้นนะครับ แต่ที่สำคัญนะครับที่เพื่อนๆลืมกันหมดเลยนะครับนั่นก็คือปล่อยให้รถไหลไปก่อนแล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับนะครับเพื่อนๆอย่าลืมนะนะครับ ปล่อยรถไปก่อนนะครับ แล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับ ดูกระจกมองข้างอ่านะครับ ข้อแรกนะครับ ดูซ้ายขวาปุ๊บปุ๊บนะครับอ่าไม่มีรถมาปุ๊บข้อที่สองยกเท้าจากเบรกครับ ปล่อยรถไหลนะครับ พอรถไหลข้อที่สามปุ๊บมองกระจกมองข้างครับ เลยเสาเลยกระถางเลยฟุตบาท เลยพุ่มไม้นะครับ แล้วก็หักพวงมาลัยครับหักให้หมดเลยนะครับ พอหักเสร็จแล้วก็ไม่ใช่ว่าพอหักแล้วก็จะไปดีดีดูกระจกมองข้างด้วยครับนะครับ ว่ารถเราเฉเข้าไปใกล้เสาไหมเข้าไปเบียดเสาไหมนะครับ ถ้าเราไม่ดูนะครับ เกิดครูดขึ้นมานะครับ อ่ะไหนบอกทำตามพี่ตั้มบอกเลยก็ยังครูดอีกนะครับ ไม่ได้ครับ ไม่ใช่ว่าพอไปแล้วมันไปได้เลยนะครับ เราก็ต้องดูกระจกมองข้างด้วยนะครับอ่าถ้าดูแล้วเรามั่นใจแล้วว่าเฮ้ยโอ้โหห่างห่างเป็นคืบเลยนะครับพี่ตั้มบอกเจ๋งมากห่างเป็นคืบอ่ะถ้าอย่างนั้นไปได้ครับอ่าเราก็ไปนะครับ ไม่มีปัญหาครับ แต่ถ้าเรารู้แล้วโอ้เบียดเสาเหลือเกินนะครับ ไม่น่าจะรอดแล้วนะครับอ่ะเราก็ถอยนะครับถอยแล้วก็เดินหน้าใหม่นะครับไม่อ่าไม่มีไม่มีกฎตายตัวนะครับเพื่อนๆแต่เพื่อนๆก็ต้องฝากเพื่อนๆระวังกันด้วยนะนะครับแต่ถ้าให้กระจกมองข้างเลยเสาเลยกำแพงเลยฟุตบาทเลยพุ่มไม้ไปยังไงก็พ้นนะครับก็ถ้าเพื่อนๆนะครับอยากรู้ว่าเลยไม่เลยยังไงนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ตรงนี้ไว้นะครับอ่าเพื่อนๆลองกดดูนะนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูได้เลยนะครับว่า ดูยังไงเลี้ยวให้พ้นกำแพงเลี้ยวให้พ้นเสานะครับก็ไปดูกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาแค่นี้พอครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่อันนี้ผมมาแจ้งแล้วนะนะครับว่าทำไมเลี้ยวถึงไม่พ้นสักทีนะครับก็เพราะว่าเพื่อนๆทำสลับสเต็ปกันนะครับดังนั้นเพื่อนๆเอาใหม่นะนะครับ เดินหน้าไปก่อนนะครับเดินหน้าไปก่อนดูกระจกมองข้างพอพ้นปุ๊บแล้วก็หักพวงมาลัยนะครับที่เพื่อนๆทำผิดพลาดก็คือเพื่อนๆหักพวงมาลัยก่อนนะครับพอเพื่อนๆหักพวงมาลัยหักเสร็จแล้วค่อยปล่อยรถไหลไปนะครับรถมันก็เฉเข้าหากำแพงหาเสา หาฟุตบาทอ่าอันนี้ผิดนะครับอ่าฝากเพื่อนๆไว้นะครับลองดูดีๆนะครับตั้งสติก่อนนะครับเดินหน้าก่อนแล้วค่อยหักพวงมาลัยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับการเลี้ยวนะครับมีเพื่อนๆหลายคนมีปัญหาเรื่องเลี้ยวนะครับเลี้ยวยังไงก็ไม่พ้นกำแพงเลี้ยวยังไงก็ไม่พ้นฟุตบาทสักทีนะครับไม่รู้ว่าเกิดปัญหาเพราะอะไรนะครับอ่าวันนี้นะครับผมก็มาอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมมันถึงเกิดปัญหาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่นะครับเพื่อนๆมือใหม่ยังงงยังตั้งสติไม่ได้นะครับยังไม่รู้ขั้นตอน จับพลัดจับผลูขึ้นมาขับรถก็จะไปอีท่าเดียวนะครับไม่ดูอีลาค่ายลมไม่ดูสเต็ปนะครับอ่ะวันนี้นะครับผมมาแจ้งให้เพื่อนๆดูแล้วนะครับว่าสเต็ปมันต้องเป็นแบบนี้นะนะครับให้เพื่อนๆลองนำไปปฏิบัติดูนะครับถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่ มีอาการเดียวกันนะครับ เลี้ยวไม่พ้นฟุตบาท เลี้ยวไม่พ้นกำแพงเลี้ยวไม่พ้นเสามันเป็นเพราะอะไรนะครับทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะครับอ่าวันนี้ผมมาชี้แจงให้เพื่อนแล้วนะครับก็หวังว่าคลิปนี้นี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะนะครับขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่เข้ามาดูเข้ามากดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆครับสำหรับเพื่อนใหม่ที่เข้ามานะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งครับข้างปุ่ม subscribe นะครับเพื่อที่เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่กำลังจะตามมานะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับ